วันนี้ล่าสุดนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเหมือนเดิมตามปกติ รอบการจ่ายเงินครั้งที่ 9 แล้วก็ครั้งที่ 10 ค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องประชาชนแบบพร้อมเพย์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในการจ่ายเงินครั้งนี้พี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์ถึง 11 กว่าจังหวัด 11 กว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่คุณผู้ชมรอคอยในการจ่ายเงินหรือไม่ รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงิน และอีก 25 จังหวัดที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังด่วนเลยค่ะ เป็นจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินน้ำท่วมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบล่าสุดนะคะ การจ่ายเงินครั้งที่ 9 แล้วก็ครั้งที่ 10 ในวันนี้ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมปภ.ได้มีการโอนเงินแล้วก็ส่งรายชื่อให้กับพี่น้องของพี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมโอนเงินตรงเข้าบัญชีให้แล้วแบบพร้อมเพย์ของทางธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 พี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร 43,375 ครัวเรือน ได้รับการโอนเงินแล้วโอนตรงเข้าบัญชีแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินดูในส่วนของพร้อมเพย์ว่ามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือยังนั่นเองค่ะ วันนี้มีการจ่ายเงินโอนตรงอย่างต่อเนื่องค่ะ เพิ่มเติมอีก 9 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดนครนายก จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดหนองคาย จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดยโสธร ซึ่งส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารออมสินโอนในวันนี้คือ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ครั้งที่ 10 นะคะ อยู่ที่ 52,587 ครัวเรือน เป็นวงเงินกว่า 381 กว่าล้านบาทค่ะ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าว อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงิน ส่วนอีกจังหวัดที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ตอนนี้ปภ.อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลอีก 25 จังหวัดค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ